สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกท่านเลยนะครับ การชมวิดีโอเพิ่มเติมนะครับที่มีอยู่ในช่องของช่างวิทย์เลิงนกทานะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาในหน้าแรกของช่างวิทย์เลิงนกทาได้แบบนี้นะครับพอเข้ามาได้แบบนี้แล้วนะครับมันจะมีอยู่มุมบนนะครับจะมีคำว่าวิดีโอ ถ้าเพื่อนกดคำว่าวิดีโอตัวนี้เข้าไป มันจะเป็นวิดีโอรวมทั้งหมดในช่องนะครับ วิดีโอที่ผมอัปโหลดลงไปมันจะ มาโผล่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆรวมแล้วก็เก้าร้อยกว่าวิดีโอแล้วนะครับตรงนี้นะครับนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับถัดมานะครับ playlist นะครับ playlist playlist นี่ก็คือการจัดหมวดหมู่นะครับ การจัดหมวดหมู่ว่าเครื่องเสียงให้ไปอยู่กับเครื่องเสียง ทีวีให้ไปอยู่กับทีวีแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบในส่วนของเครื่องเสียงชอบในส่วนของทีวีหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นใดเพื่อนสามารถที่จะดูใน playlist ได้นะครับ ตลอดไปจนผู้สนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนมีอยู่สามระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งระดับที่สองระดับที่สามอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่เป็นผู้สนับสนุนอยู่เพื่อนก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้ แบบนี้นะครับเป็นวิดีโอเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับ แล้วก็นะครับ ชุมชนนะครับ ชุมชนด้านบนนะครับถ้าเพื่อนกดคำว่าชุมชนเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะแชร์จากวิดีโอช่องในเครือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ช่างวิทย์เลิงนกทาทำอยู่ทำวิดีโอไว้อยู่สามช่องนะครับ คือวิดีโอบางครั้งมันซ้ำกันกับช่องนี้นะครับ ก็เอาไปลงช่องอื่นไว้นะครับ เนื้อหามันอาจจะใกล้เคียงกันนะอาการมันอาจจะใกล้เคียงกันนะครับ ผมก็ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับนะ แล้วก็เพื่อนคนใดนะครับที่กดเข้าไปดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามเพื่อนก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อลงวิดีโอครั้งหน้าเพื่อนๆก็จะได้เห็นในส่วนของการแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับ ก็นี่แหละครับมีสามอย่างนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ วิดีโอ playlist และก็ชุมชนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เน้นไปที่ playlist นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นหมวดหมู่นะครับถ้าเลื่อนช้าๆหน่อยนะครับเลื่อนเร็วเพื่อนจะลายตานะครับเนี่ยเห็นไหม จำนวนวิดีโอนะครับที่เห็นนะครับหมวดหมู่จะอยู่ทางด้านขวาของจอนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีจำนวนวิดีโอในใน playlist นะครับเพื่อนๆดูด้วยนะครับ อย่างสมมุติว่าอย่างนี้นะครับ เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับมันก็จะมีสิบสี่วิดีโออย่างเงี้ยครับเพื่อนก็กดเข้าไป ลำโพงมัลติมีเดียตู้ลำโพงนะครับก็จะมีอยู่หกสิบสองวิดีโอแบบนี้นะครับ นะครับเพื่อนสามารถเลื่อนดูได้เป็นวิดีโอเพิ่มเติมแบบนี้นะครับ เออเดี๋ยวไปที่ไปที่ชุมชนบ้าง นี่ครับคือผมแชร์มานะครับอย่างนี้นะครับ ช่องช่างวิทย์ช่างวิทย์แบบนี้นะครับนะท่านเพื่อนเห็นแบบนี้เพื่อนกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้ามาที่ช่องช่างวิทย์ช่างวิทย์นะครับ
นิสสันเทอร่าใหม่
ถ้าเพื่อนกดตรงตรงช่องนะครับมันจะเข้ามาแบบนี้
ดีไซน์ภายนอก
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆลักษณะเดียวกันเลยนี่ครับ เพื่อนๆก็กดคำว่าวิดีโอก็จะมีวิดีโอทั้งหมดในช่องนะครับ เพื่อนกด playlist ก็จะมี หมวดหมู่ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการใช้ YouTube นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนบางคนยังไม่รู้นะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้แนะนำเพื่อนก่อน คอมยังซ่อมไม่เสร็จนะครับช่วงนี้ วิดีโอใหม่อาจจะมาช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะ สองสาม วันมาช้าหน่อย เพราะว่าผมลงผ่านโทรศัพท์ นะครับ ถ้าลงผ่านผ่านคอมมันอาจจะได้วันต่อวันอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็นี่แหละครับ เพราะว่าหน่วยความจำใน โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆดูนะครับ ในส่วนของการใช้ YouTube Playlist แล้วก็วิดีโอ มี Playlist มีชุมชนนะครับ เพื่อนๆดูเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ก็คงทั้งปีก็คงดูไม่หมดนะครับเพราะวิดีโอมันเยอะอยู่เป็นน่าจะประมาณพันกว่าแล้วล่ะครับ โอเคครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ